สวัสดีครับ ผมเติร์ด Trinity นะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้รับมอบหมายภารกิจร่วมๆกับเพื่อน Trinity เป็นซีรีส์ต่อเนื่องก็คือ Vogue Class ครับ ซึ่งเราจะมาสอนคลาสให้กับน้องๆ trainee ของ 4NOLOGUE เพื่อความพร้อมในการเป็นศิลปินในอนาคตครับ แล้ววันนี้โจทย์ที่ผมเลือกมานะครับ เป็นโจทย์ Modeling ครับ ก็คือการปลุกความเป็นไอดอลแล้วก็โมเดลในตัวคุณ ซึ่งในคลาสนี้ผมจะพยายามดึงตัวตนของน้องๆออกมาให้ได้มากที่สุดครับ สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่คลาส Modeling นะครับในซีรีส์ Vogue Class ซึ่งวันนี้เราจะมาทำหัวข้อ Emotional Photo Shoot กัน โดยที่ต้องเปลี่ยนสีหน้าอย่างรวดเร็วตามโจทย์ที่ได้รับ ซึ่งโจทย์เรามี ห้า อย่างในวันนี้นะครับ ก็คือเท่สดใสจริงจัง เซ็กซี่ขี้เล่น แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าฉากสาธิตให้ดูก่อน แต่ว่าก่อนหน้านั้น ขอดูสีหน้าเท่หน่อยฮะ เออ ได้ได้ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะ
สวัสดีครับ ผมภูมินะครับ เป็น trainee จากค่าย 4NOLOGUE ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอมี่ค่ะ เป็น trainee ของค่าย 4NOLOGUE ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบอร์ลินนะคะ เป็น trainee ที่ 4NOLOGUE ค่ะ
สวัสดีครับ ปิงครับ ตอนนี้ก็เป็น 4NOLOGUE trainee ครับ
ครับผมซึ่งในแต่ละอารมณ์นะครับเราจะมีโอกาสให้น้องๆทุกคนแค่สามช็อตเท่านั้นก็คือเตรียมไว้ให้ดีนะครับคิดไว้เลยแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหมดนะเพราะว่าคิดว่าทุกคนนะมีอารมณ์ของตัวเองในแบบของตัวเองก็อยากเห็นน้องๆดึงตัวเองขึ้นมาให้ได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวทำให้ดูก่อน
เท่มากเลยครับ
สดใสครับ ถ้าคิดอะไรไม่ออกง่ายๆเลยครับยิ้มครับ ยิ้มให้หางตายกขึ้นเราจะได้ดูมีความสุขนะฮะสดใส คิดถึงรูปติดบัตรครับ เซ็กซี่มา ภูมิครับไหนลองทำหน้าขี้เล่นให้ดูได้ไหมฮะ อ่าโอเคอันนี้ไม่ได้ขโมยน้องนะแค่แบบดูตัวอย่างเด็กๆไง
อันนี้ไม่ได้ขโมยน้องนะแค่แบบดูตัวอย่างเด็กๆไง
จบไปแล้วนะครับสำหรับห้าอารมณ์นะตอนนี้ก็เป็น ตาของน้องๆแล้วก็อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะอยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเอง ภูมิครับอารมณ์แรกที่คุณได้เท่ฮะ เออเขาเท่เขาเท่ ออกเสียงได้นะฮะ อารมณ์ต่อไปสดใส
เนื่องจากที่ครูเติร์ดนะครับเขามีประสบการณ์ในการทำงานด้านนี้มากกว่าผมนะครับ ผมก็หวังว่าผมจะได้เทคนิคต่างๆนะครับ ไปใช้กับอาชีพผมในอนาคตครับ
ครับอารมณ์ต่อไปครับจริงจังครับ
ก็จะจะบอกว่าครูเติร์ดเก่งมากๆครับ แล้วก็ทำให้คลาสเรียนครั้งนี้สนุกมากๆครับ
อารมณ์นี้คุณน่าชอบนะเซ็กซี่ เฮ้ยทำแบบเมื่อกี้ไงทำแบบเมื่อกี้ที่ภูมิทำให้ดูอะ
เอาเปลี่ยนท่าไปครับเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า ปกติไม่ใช่คนเซ็กซี่สิ
สุดยอดครับ อารมณ์สุดท้ายแล้วขี้เล่น
ใช่ครับผ่านตะหัวเราะด้วยครับ ก็จะบอกเพื่อนๆสามคนว่าก็สู้ๆนะครับ ส่วนผมก็จะสู้ๆเหมือนกันครับ
ให้เลือกว่าอยากทำอะไรก่อน
ทำเท่ก็ได้ครับ
อ่าโอเคครับ
เท่จริงๆครับ
เท่นะ อยากทำอะไรต่อครับ
อ่ะสดใสก็ได้ครับ
อ๋อไม่ให้เอาจริงจังครับ อืมจริงจังเวอร์
โอ้ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าครูเติร์ดก็เป็นแบบเป็นคนที่มีประสบการณ์ทำงานหลายด้านเลยครับ ตั้งแต่มิกาเซ่จนมาถึงตอนนี้ก็เป็น Trinity ครับ
เซ็กซี่ครับ ผมชอบดูอันนี้ฮะ
รู้สึกว่าครูเติร์ดสอนได้ดีมากครับ แบบผมรู้สึกว่าสนุกแบบแล้วก็ enjoy ไปกับในคลาสมาก ๆ ครับ แล้วก็ที่เรียนไปวันนี้ก็สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกับอาชีพตัวเองได้อย่างดีมาก ๆ เลยครับ
ขอมุมสดใสมากแล้วกัน ต่อไปครับ อันไหนไปแล้วนะ อ่ะเหลือขี้เล่นอันสุดท้าย เออยิ้มได้ยิ้มได้ยิ้มได้
เพื่อนๆอีกสามคนก็สู้ๆนะครับ ผมก็จะทำให้เต็มที่เหมือนกันครับ
ต่อไปขอเท่ อารมณ์เท่เท่กว่าพี่รวมกันสามได้ <laughs> ขอขี้เล่นนะ มาเป็นบูมแมลงเลย ต่อไปขอจริงจังบ้าง อ่ะทีนี้เซ็กซี่ครับ เขาเก่ง
เก่งครับเก่ง
โอ้ล้ำมากเมื่อกี้ เก่งอ่ะ เก่งมาก
วันนี้หนูมามั่นใจมาก มั่นใจสุด
คนสุดท้ายครับผมไม่ต้องกดดันนะครับ แต่ว่าเหลือแค่ น้องเมอร์ลินคนเดียวคนสุดท้าย เอาขอเท่หน่อยครับ
ๆเท่มาก
โอ้ ต่อไปครับสดใสครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบอยากได้ประสบการณ์ แล้วก็แบบ skill ใหม่ๆจากพวกพี่ แล้วก็แบบยิ่งเป็นพี่เติร์ดก็แบบดีใจเลย เพราะว่าเหมือนแบบพี่เขาก็เก่งเรื่องการแบบโมเดล แล้วก็ใช้สายตาการถ่ายภาพอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบอยากเรียนรู้จากพี่เขาให้ได้มากที่สุดค่ะ
ขอขี้เล่น จริงจังครับ จริงจังแบบจริงจังสุดๆ
ขอจริงจังกว่านี้ได้ไหมครับ
แบบโอ๊ยเครียดเครียดเครียด
เครียดกว่านี้ครับเครียดกว่านี้
โอ๊ยปวดหัวจังเลยปวดหัวจังเลย สุดท้ายครับเซ็กซี่ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แต่หนูก็จะไม่อ่อนให้ใครนะคะ
ตอนนี้นะครับก็จะเป็นการประเมินผลซึ่งวันนี้เราจะวัดว่าใครได้ที่หนึ่งของคลาสนี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปที่หนึ่งเดี๋ยวจะบอกคอมเมนต์ของแต่ละคนก่อนเพราะว่าแต่ละคนก็มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันนะครับเริ่มที่คนแรกภูมิเป็นคนแรกเลย ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่มีการใช้ hand movement ที่ดีนะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแล้ว แต่ว่ายังมีความเขินอยู่นิดนึง ซึ่งถ้าแบบเรามั่นใจกว่านี้ทุกอย่างมันจะแบบดีมากเลย
ด้วยการที่โจทย์ในครั้งนี้มีหลายอารมณ์มากนะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนอารมณ์ให้ทันให้เร็วครับ
ส่วนคนต่อไปปิง อีกคนหนึ่งที่แบบมีการใช้ท่าทางการ pose ที่ดีมาก มี movement ที่ดีนะครับ แต่ว่าในบางอารมณ์เช่น สดใสหรือว่าขี้เล่นอ่ะ ปิงอาจจะมีความเขินนิดนึงที่ยังไม่กล้ายิ้มออกมา ซึ่งมองว่าแบบไหนลองยิ้มดิ เออเราเป็นคนยิ้มแล้วแบบตามันยกอ่ะ มันมีเสน่ห์แล้วคนที่มองมันก็จะ happy ด้วย ก็อยากให้แบบเวลายิ้มก็แบบยิ้มไปเลย
ครูเตอร์สอนได้ดีมากครับ แบบผมรู้สึกว่าสนุกแบบแล้วก็ enjoy ไปกับในคลาสมากๆครับ
แล้วก็เอมมี่ อันเนี้ย pose มีความ dynamic มากอะเหมือนแบบประทับใจที่แบบมันมีการ pose แบบอืมอืมมันมีการหยุดก็มั่นใจในตัวเองมาก
เป็นคลาสที่สนุกและไม่เครียดมาก และใช้ได้จริงค่ะ
แล้วก็เบอร์ลินสายตาดี แบบเป็นคนที่แบบโอเค มองสายตาแล้วจิกกล้องแล้วแบบรู้สึกได้ว่าข้างในมันสื่ออะไรออกมา แล้วก็ pose ดีนะมีความมั่นใจสูง แต่ว่าวันนี้เราก็ต้องมีผู้ชนะแค่คนเดียวนะครับ
รู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากรุ่นพี่พี่เติร์ดค่ะแล้วก็แบบชอบทุกคนเลย ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนแบบเต็มที่แล้วก็แบบทำออกมาได้ดีมากเลยค่ะ
ครับผมก็หลังจากที่เราสอนโจทย์นี้ให้กับน้องๆนะครับวันนี้ผมได้เห็นความเป็นตัวตนของน้องๆผ่าน ห้า โจทย์ซึ่งมันหลากหลายมากก็คือตอนตัดสินใจก็คือยากมากเพราะว่าแต่ละคนแบบดีหมดเลยแต่ว่าแบบดีไม่เหมือนกัน ซึ่งวันนี้เสียใจที่แบบเราเลือกได้แค่คนเดียวครับ ซึ่งผู้ชนะก็คือ วันนี้ขอแสดงความยินดีกับเอมี่ครับเฮ้ยเอมี่วันนี้คือไปสุดทุกทางขอชมเลยเก่งมาก เพราะว่าน้องเอมี่เขามีความแบบมั่นใจในตัวเองสูงอะก็คือ pose ที่เขาออกมา มันคือแบบผ่านความรู้สึกล้วนๆเลยอะซึ่งนี้ก็คือชมเลยเพราะว่ามั่นใจในตัวเอง แล้วก็แบบ pose ที่ออกมามันแบบดูเป็นเขา
และในวันนี้หนูก็เป็นผู้ชนะค่ะ
ครับผมก็หลังจากที่เราสอนโจทย์นี้ให้กับน้องๆนะครับวันนี้ผมได้เห็นความเป็นตัวตนของน้องๆผ่าน ห้า โจทย์ซึ่งมันหลากหลายมากก็คือตอนตัดสินใจก็คือยากมากเพราะว่าแต่ละคนแบบดีหมดเลยแต่ว่าแบบดีไม่เหมือนกัน ซึ่งวันนี้เสียใจที่แบบเราเลือกได้แค่คนเดียวครับ